วันนี้เราอยู่ที่ Dell Concept Store by iTrinity ครับผม วันนี้จะมีโน้ตบุ๊กรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง เราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเลยนะครับผมเขาจะนำเสนอเป็น Dell Inspiron Series Inspiron พูดง่ายๆ เขาเป็นโน้ตบุ๊กสายคุ้มค่าของทาง Dell นั่นเอง แล้วก็จะมีสเปคให้เลือกมากมายเลยฮะ อย่างตรงนี้ก็จะมีทั้ง CPU Intel และ AMD อย่างตัวแรก Inspiron 14 ตัวนี้ผมอยากบอกว่าน่าสนใจมากในราคา 26,990 บาท โน้ตบุ๊ก 1.5 กิโลกรัมตัวนี้นะครับ ได้ Ryzen 7 7730U บอกเลยนะ ตัวนี้แรงนะฮะ มี 8 core 16 thread ทำงานลื่น SSD 512 RAM อีก 16 กิกแค่นี้หลายคนก็กรี๊ดกราร์ดและแบบงานไหนก็เอาอยู่อ่ะ งานออฟฟิศนี่ชิลเลย และแอบกระซิบเบาๆว่า AMD ยุคนี้แอบเล่นเกมออนไลน์พวกนี้เบาๆได้ด้วยนะ และถ้าเกิดนอกจากเล่นเกมได้ทำงานก็ดีครับ นี่ออฟฟิศแท้ 2021 ติดตั้งมาใน Windows เลย ประกันดูแลดีงาม 2 ปี Premium Support ฮะ On-Site Service and Retail เลยนะฮะ และปีแรกเป็น Accidental Damage Service Retail ก็คือถ้าโน้ตบุ๊กเกิดอุบัติเหตุมีปัญหาเสียหายก็ดูแลได้อีก อันนี้ผมว่าดีมากเลย เป็นการลงทุนที่แบบถ้าเกิดเราใช้งานสัก 2-3 ปี หรือว่ามากกว่านั้น Dell ก็ดูแลให้คนทำงานสบายใจยิ่งขึ้น และถ้าเกิดมันเล็กไป 5 ล้านเขาก็มีเป็นพวก Dell Inspiron 15 ที่สเปคก็ดีไม่แพ้กันราคาย่อมเยาลงเป็น Ryzen 5 7530 กับ RAM 16 อย่างนี้ ติดตั้ง Office แท้มาตัวนี้แค่ 20,000 เองเอ้ยผมว่าดีนะ แถมไซส์ 15 นิ้วเนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะกำลังชอบใจเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยเต็มหน้าเต็มตาดีนะฮะ 20,000 บาทคุณได้แล้ว ถ้าเอาราคาแบบ เฮ้ย ขอชิวๆเลย 16,490 ตัวนี้ผมก็ดีครับ เป็น Intel Core i3 1305U กับ RAM 8 GB เดี๋ยวไปอัปเกรดเพิ่มก็ได้นะฮะ ผมเคยเขียนบทความแนะนำตัวนี้ไปหลายครั้งเหมือนกัน ได้จอ 15.6 นิ้ว Full HD IPS 120 Hz นะครับผมอ่ะเป็นว่าแบบได้ภาพหน้าจอลื่นไหล ได้ออฟฟิศแท้ไว้ทำงานครบเครื่องประกันดูแลหลังการขายดีงามแน่นอนเหมือนเดิมเป็น Premium Support มา On-Site Service ให้เมื่อมีปัญหาเลยฮะ 16,490 บาทนี่ผมว่าโอเค แล้วก็บอกทางร้าน Concept Store ให้เขาดูแลอัปเกรดแรมอะไรพวกนี้ทีหลังก็ได้ ผมว่าดีนะ และพระเอกของเขาครับผม พระเอกของทีมตรงนี้เราต้องพูดถึง Inspiron 7430 2 in 1 ตัวนี้ครับ ขออนุญาตยกขึ้นมาเล็กน้อย เพราะอะไรนี่มันเป็นโน้ตบุ๊กใช่ มันคือโน้ตบุ๊กแต่มันสามารถพับหน้าจอกลับไปเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ได้ เวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยบางทีเราเข้าประชุม เราคุยงานบางทีแบบบางบริษัทเป็น stand up meeting เนี่ยเราหยิบขึ้นมาดู เราคุยงานเราก็พูด brief ไป แล้วก็ปะสไลด์บนหน้าจอปะมันก็ดูดีอ่ะแล้วก็พูดไปเลย มันหล่อนะ สเปคก็หล่อด้วย ได้ i7 Gen 13 อย่างเงี้ย i7 1355U RAM 16 SSD พร้อม Office มีประกัน on-site แบบแน่น ๆ 2 ปีเหมือนเดิม เป็น Wi-Fi 6E ราคา 39,990 บาท กับหน้าจอที่พับกลับได้และพอร์ต Thunderbolt 4 ผมว่า work มาก ทั้งงานที่แบบเราต้องยกไป present ข้างนอก หรือจะตั้งทำงานในออฟฟิศเป็น station ก็เจ๋งไม่แพ้กันเลยทีเดียว ขยับมาตรงนี้นิดนึงนะครับเกมเมอร์ Dell G15 รหัสใหม่มาแล้วด้วย ตอนนี้อัปเกรดเพิ่มใหม่ให้เป็น i7 3650HX เรียกว่า 14 core 20 thread ของเขารุนแรงสะใจมาก เกมไหนก็เอาอยู่จับคู่กับ RTX 4060 ด้วย บอกเลยว่า 49,000 ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจ มันเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กตัวแรงอีกตัวหนึ่งที่ เฮ้ย ผมว่าน่าลงทุนนะ เกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ไหนบ้างอะเขาใส่ออฟฟิศแท้มาให้อะยังคงเอกลักษณ์ความที่เล่นเกมได้ทำงานได้ในตัว และที่ผมชอบเลยนะ นี่ USB Type C ตัวนี้มันสามารถต่อหน้าจอแยกคู่กับพอร์ต HDMI ได้ด้วย นั่นหมายความว่ามีจอของตัวโน้ตบุ๊ก G15 ตัวนี้คู่กับ HDMI แล้วก็ Type C นั้นหมายความว่ามี 3 จอพร้อมกันเลยนะฮะ 3 จอเลยนะ นั่นหมายความว่าคุณทำงานแล้วก็เล่นเกมได้โดยจอคอม 3 จอ สะดวกโคตรๆเลยคุณ ราคา 49,000 ตัวนี้ผมว่าโอเคเลยล่ะ อยากเอาลองเอาไปรีวิวจังเลยนะ ถ้าเกิดเขาส่งมาก็ดีจัง มานี่มานี่ เรายังมีอีกตัวหนึ่งอยากนำเสนอคุณสำหรับเจ้าของธุรกิจสายพรีเมียมฮะ Dell XPS 15 9530 ตัวพรีเมียมมีให้คุณจับให้คุณ touch ได้ที่นี่ ราคา 127,990 บาท คุณได้โน้ตบุ๊กที่เป็นให้คุณทุกอย่าง ตั้งแต่โน้ตบุ๊กทำงาน ทำงานออฟฟิศทำงาน creator ทำได้หมด แอบเล่นเกมก็ยังแอบเล่นไหว พลัง i9 Gen 13 i9 13900H กับตัว RTX 4060 เขามีให้ชมมีให้ลองในงานตรงนี้ ติดตั้งออฟฟิศแท้มาด้วย RAM 32 SSD 1 TB มีโชว์ในร้าน Dell Concept Store ตรงนี้เลยนะฮะ ที่ Fortune พระราม 9 นะฮะ เดินมาที่ชั้น 4 เดินโฉบมาทางขวา ใกล้ๆร้านกาแฟ คุณจะมองเห็นร้านเขาเลยครับผมสีฟ้าๆของ Dell แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อนะครับผม เพราะนอกจากโน้ตบุ๊กตรงนี้แล้วมี PC ให้คุณได้ดูด้วย แล้วมาต่อตรงนี้นะครับผมจะเป็น all in one PC สำหรับคนที่อยากจะเอาไปตั้งในสำนักงานเอาสะดวกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะ เราจะบอกถึงว่า Dell All in One Inspiron ตัวนี้มีให้คุณได้เลือกเหมือนกันที่ Dell Concept Store ตรงนี้เลยนะฮะ Inspiron 5420 ตัวนี้เป็น All in One PC ขนาด 23.8 นิ้วจอ Full HD Panel IPS ถึงจะไม่ได้เป็น Touch Screen แต่บอกเลยว่าแค่นี้ก็ทำงานสะดวกมาก สเปคให้เลือกหลากหลาย เริ่มต้นจาก i3 Gen 13 17,990 บาทแค่นั้นเอง ได้แรม 8 แค่นี้ก็เหลือเฟือสำหรับใช้ทำงานแล้ว Windows มี Office พร้อม แต่ถ้าสมมุติว่าอยากอัปเกรดเพิ่มอีกนิดนึง แบบว่าเฮ้ยผมเปิดงานเยอะอะครับพี่ แรม 16 ครับ เพิ่มมาเป็น 30,990 บาท เป็นตัว i5 Gen 13 RAM 16 ไปเลยฮะ เชื่อมต่อ Wi-Fi 6E ได้ในตัว หรือเอาสุดเลยพี่ ผมเบิกงบ Office ได้เต็มที่ครับ i7 Gen 13 ตัวนี้เลยครับผมเพิ่มแค่ 2,000 บาทแค่นั้นเองนี่จาก 30,000 เป็น 32,000 แค่นี้ก็แรงลื่นแล้วสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ย All in one มันก็ดีนะพี่ แต่ผมเป็นพวกมือซนนิดนึง เผื่อว่า Tech Support จะได้เข้ามาดูแลผมได้ง่ายๆ ข้ามมาตรงนี้ครับผมเป็นแก๊ง Vostro นะฮะ Vostro เนี่ยมันจะเป็น PC ไซส์เล็กสำหรับการที่เอาไว้ใช้ทำงานได้ดีไม่แพ้ PC แบบเครื่องใหญ่ๆ แล้วมันประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานมีการดูแลประกันหลังการขายถึง 3 ปีเต็มๆ เช่นเดียวกับ All in one PC Inspiron ตะกี้นะฮะ 3 ปีเต็มๆเลย Vostro ตัวนี้น่าสนใจครับผมเป็น i3 Gen 13 รวมถึง i5 Gen 13 นี่สเปคนี่แบบโอ้โหมีให้คุณเลือกไปถึง i7 เลยอะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะแบบสนุกสนานอะไรอย่างนี้ผมเคยใช้พวก Vostro ตัวนี้มาก่อนเหมือนกัน เขาสามารถเปิดฝาอัปเกรด เพิ่มแรมเพิ่ม SSD ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำหรืออยากจะให้ทางช่างดูแลเวลาหลังการขายมีปัญหา จัดการปรับแต่งนู่นนั่นนี่ก็ทำได้สะดวกเหมือนกันครับผม มาเลือกมาดูที่ Dell Concept Store ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันฮะ สูงสุดแค่ 27,990 บาท แต่มันจบในตัวความแรงของ i7 73 ที่ผมบอกเลยนะ เหลือๆเลย คุณจะทำงานตั้งแต่งานเอกสารทั่วไปไปจนคลิป short ตัดคลิป 4K ก็ไหวนะทำได้อยู่ Intel มันแรงนะฮะ แล้วขอยกให้ดูเลยว่าตัวมันกระจิ๊ดเดียวเองครับ นี่ Vostro ตัวแค่เนี้ย Vostro 3020 แล้วลองคิดดูว่าเราวางแบบตึ๊บเข้าไปในมุมนึงเล็กๆ ในโต๊ะทำงานของเรา หรือวางไว้ด้านหลังหน้าจอเนี่ยแล้วจอ 23.8 นิ้วก็ปิดพอดีเป๊ะ สะดวกจะตาย ใครว่าแบบเอ้ย เออ จะซื้อจะดีเหรอ ดี มันประหยัดพื้นที่ครับ มาทำงานดีครับ เห็นจอ touch screen อย่างนี้ ผมบอกเลยว่าที่ Dell Concept Store ชั้น 4 ของ Fortune ก็มีให้คุณเล่นครับ เขาคือ P2424HT มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจอ touch screen P Series ก็เรียกเป็นกลุ่มระดับแบบ high grade ของเขาเลยนะฮะสำหรับคนที่ต้องทำงานกับการ touch screen เป็นกงเซียของโรงแรมอะไรอย่างนี้ คุณสามารถเล่นกับมันได้หลายอย่างมากเลย ทั้งดึงลงมา pan ยกขึ้นทำให้เราแบบเนี่ยยืนทำงานแบบสบายๆอะไรอย่างนี้ก็ยังได้ยกขึ้นหมุนไปซ้ายขวาปึบปับ แล้วก็มีช่องพอร์ตซ่อนอยู่ตรงนี้เล็กๆ ให้เราใช้งานสำหรับโอนไฟล์ได้ด้วย นี่เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเขาเรียกว่ามันต้องเรียกว่า Dell เก็บงานมาดีมากเลยนะ แล้วเป็นจอที่ผมบอกเลยนะว่าจอ Dell 24 Touch Monitor รหัส P2424HT ตัวเนี้ยมันราคาสมเหตุสมผลมากเลยครับ คุณได้จอ touch screen ขนาด 24 นิ้ว Full HD IPS ขอบเขตสีตั้ง 99% sRGB touch screen ได้แล้วขอบเขตสีก็ได้สูงขนาดนี้มันหายากนะ แล้วทำราคาแค่ 11,490 บาท มันสมตัวมากแถมพอร์ตด้านหลังของมันเนี่ย ดูดิ เยอะมากเลย มีนี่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 มี stand ล็อกมี display มี USB Type C แบบ Power Delivery ต่อโน้ตบุ๊กด้วยสาย Type C เส้นเดียว แล้วชาร์จไปด้วยในตัวด้วยกระแส 90 วัตต์ได้อีก มี USB Type A ให้ใช้อีกมากมายเลย เรียกว่าเอ้ย ถ้าอยากได้จอทำงานใหม่อ่ะ ผมว่า work มากเลยนะฮะ และนอกจากจอพระเอกอย่างจอ Dell P ตัวนี้ หันไปทางนู้นคุณจะเห็นว่าที่ Dell Concept Store ตรงนี้นะครับผม มีจอ Dell ให้คุณเลือกดูเลือกใช้ได้มากมายเลยนะฮะ แบบคนอยากทำงานอะเนาะ อยากได้จอ 4K อยากได้จอ IPS มีจอ Gaming Dell Concept Store ตรงเนี้ยก็มีให้คุณเลือกดูเยอะเหมือนกัน เนี่ยดูดิ โอ้อย่างจอ S2721QS ตัวนี้เป็นจอ 4K ขอบเขตสี 90% DCI P3 ราคาแค่10,000เดียว แค่เนี้ย ก็ทำงานได้แล้วจอ 4K คมๆอะฮะ แล้วสีก็แม่นขนาดนี้ งานตัดต่อใครเป็นสายวิดีโอ สาย process ภาพ บอกเลยว่าแค่ตัวนี้ก็หากินได้สบายๆแล้ว หรือถ้าใครเป็นสายทำงานนะฮะ แต่ว่าอยากได้จอ Ultra Sharp ในราคาสมเหตุสมผลสบายกระเป๋า U2422H ตัวนี้โมเดลปี 2022 ที่ยังน่าใช้งานอยู่แค่ 7,990 บาท คุณได้จอไซส์ 24 นิ้ว Full HD กับขอบเขตสีสวยๆ ระดับ 85% DCI-P3 หรือ 100% sRGB ไปใช้งานเลย แค่ 7,900 เองผมว่า work นะฮะ ตะกี้พูดถึงจอทำงานไปแล้วใช่ไหมรอบนี้เรามาคุยถึงจอ gaming กันบ้างดีกว่า นี่จอนี้ภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยครับผม เขาคือจอ 27 นิ้ว S2721HGF มันเป็นจอ gaming ครับ ของ Dell เลย เป็นจอไซส์ 27 นิ้ว Full HD VA นะ VA ก็จริง แต่ถ้าคุณไม่เน้นทำงาน คุณเน้นเล่นเกม จอ VA คือคำตอบที่โอเคไม่แพ้กันกับ IPS ครับ สี contrast มันจะเข้มกว่าหน่อย และโค้ง 1,500R โค้งเบาๆ โค้งที่ไม่โค้งจนเกินไปจนภาพบิด ในราคา 5,390 บาท บอกเลยว่าเกมเมอร์ที่อยากได้จอ Dell ซื้อเถอะครับ ราคานี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ มาหาที่ Dell Concept Store หาง่ายแน่นอน แถมถัดมาตรงนี้คุณจะได้เห็นกันว่าจอขั้นเทพที่เราเคยรีวิวไปเมื่อปีก่อนหน้า ก็ยังมีเหมือนกันนี่จอ Alienware AW3423DW ตัวนี้จอ Quantum Dot OLED 34 นิ้วโค้ง 1800R กับ G-Sync Ultimate จอละ 46,900 บาท บอกเลยว่าอยากรู้ว่ามันแซ่บขนาดไหน เราเคยรีวิวไปแล้วไปดูกันได้ แต่ถ้าอยากเห็นตัวจริงคุณมาที่ Dell Concept Store Fortune ชั้น 4 ได้ครับ คิดถึงแกจังเลยนะเนี่ย จอใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ลองดูสิ มันสวยอะแล้วมันดูมีสไตล์อะใครเป็นสาวก Alienware เนี่ย โคตรชอบเลยเหอะ เออ ข้างหลังก็มีโลโก้อะ เออ มันเท่อะ บอกเป็น Dell Concept Store แต่ไม่มี Gaming Gear Alienware มันก็จะแห้งเหี่ยวไปนิดนึง บอกเลยว่าที่นี่มี Gaming Gear ของสาย Alienware ครบเครื่องนะฮะ ทั้งหูฟัง gaming คีย์บอร์ด gaming ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปจนตัวท็อปเมาส์เรียกว่าเดินเข้ามาทีเดียว เตรียมตังค์มาให้พอกลับบ้านครบเซตได้เลยในตัวเดียวนะฮะ นี่ gaming keyboard ของ Alienware เนี้ยผมเคยเขียนรีวิวไปแล้วเหมือนกัน ทั้งฟีเจอร์เยอะใช้งานดีเล่นเกมก็ลื่นและนี่ครับ gaming keyboard ตัวท็อปของ Alienware ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้ที่เป็น Tri Mode นะฮะ ผมเชื่อมต่อแบบไร้สายโดย USB Dongle 2.4 GHz หรือ Bluetooth ก็ได้มีในตัวครบๆ ตั้งค่าใน Alienware Command Center และคีย์บอร์ดเป็น Switch Cherry MX ด้วยนะครับผม โห มันจะครบไปไหนเนี่ย บอกเลยว่าใครเป็นสาวก Alienware คุณต้องมาที่นี่จริงๆนะ และที่นี่คือ Dell Concept Store ที่ Fortune Town ชั้น 4 โดย iTrinity ครับผม บอกเลยว่าโน้ตบุ๊กมีพร้อม Gaming Gear มีครบทั้ง Dell และ Alienware รวมถึงการให้ service บริการคุณมากมายนะฮะ จะเรียกไป On-Site Service หรือจะยกมาที่หน้าร้านเขาก็พร้อมจะ service ให้คุณใช่ครับ เราหมายถึงว่าเขามี service ไปจนแบตเตอรี่นี่เขาเอาของจริงออกมาให้ดูเลยนะฮะ แบตเตอรี่นี่เลยเป็นแบตเตอรี่แท้ของ Dell เลยนะฮะ เอามา service ให้คุณแบบผมไม่อยากเปลี่ยนของเทียบอะของแท้ ดีๆ อุ่นใจใช้งานได้ดี มันโอเคกว่าจริงไหมล่ะ มาที่นี่เลยครับ Dell Concept Store ที่ Fortune Town ชั้น 4 ครับผม ใครที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่ของ Dell ไม่ว่าจะตัวสายทำงานหรือ gaming มาได้เลยครับผม เอาไว้พบกันในคลิปหน้าผมอาร์มครับ สวัสดีครับ